สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกับข้าว by NAI-OHM ซึ่งวันนี้นะครับโอมก็จะมาแนะนำเมนูที่ทำง่ายๆกินได้เองที่บ้านนะครับ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ ก็ชื่อเมนูว่าต้มจืดผักกาดดองครับหมูเอ่อซี่โครงหมูอ่อนนะครับ โดยวัตถุดิบหลักของเราก็มีจะมีหนึ่งคือซี่โครงหมูนะครับ สองก็คือเป็นผักกาดดองของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็มีพริกไทยนะครับขออนุญาตนิดนึงมีพริกไทยนะครับ กระเทียม วัตถุดิบมีวัตถุดิบมีแค่นี้เอง แล้วก็ทำง่ายๆได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาหั่นผักกาดดองก่อนเนาะขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตเลื่อนไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับเขียง เราก็จะมาหั่นผักกาดดองนะครับ ให้มันได้ เอ่อพอดีคำที่เราต้องการนะครับ ระหว่างเดี๋ยวที่โอมหั่นผักเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำนิดนึงเพราะเราจะได้ต้มน้ำรอไปเลย ซึ่งโอมนะครับก็จะใส่น้ำอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ลิตร ซึ่งหม้อตรงนี้เป็นหม้อต้ม ห้า ลิตรนะครับ เพราะเราจะต้องมีสัดส่วนเผื่อสำหรับการใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ผักตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราหั่นผักกาดดองเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมีใส่หัวกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับตามลงไป ซึ่งกระเทียมเนี่ยไม่ได้แนะไม่นำให้เป็นเอ่อที่เป็นกระเทียมหัวเล็กนะครับ เราจะใช้หัวกระเทียมหัวใหญ่ไปเลยนะ ซึ่งกระเทียมเราจะทุบแบบหยาบๆลงไปนะครับ แล้วก็ตัวพริกไทยนะครับ ตัวพริกไทยนะครับ แล้วก็ทุบนิดนึงเพื่อให้กลิ่นมันออกนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่ตัวพริกไทยแล้วก็กระเทียมลงไปก่อนนะครับ ในส่วนแรก หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปทั้งหมดนะครับ เมื่อใส่ทั้งหมดลงไปแล้วก็ปิดฝา แล้วก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาดูอีกครั้งนะครับ ระหว่างต้มอยู่นะครับ พยายามตักไขมันที่ลอยอยู่ออกนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ครบ สามสิบ นาทีตามที่เราได้แจ้งไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็มาเปิดดูกันเลยว่าต้มจืดผักกาดดองของเราจะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ อืม น่าทานมากๆเลยครับ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยด้วย ตอนนี้โอมก็คิดว่าผักน่าจะเริ่มเปื่อยแล้วแหละเนาะ ส่วนซี่โครงหมูก็คิดว่าเริ่มเปื่อยแล้วเหมือนกัน นะครับ ง่ายไหมนะครับทุกคน แค่นี้ก็เราก็จะได้ต้มผักกาดดองหม้อใหญ่ไปทาน หลายวันเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับโอมก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โอมด้วยนะครับ และครั้งหน้าโอมจะสอนทุกคนทำเมนูอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อืม น่ากินไหม